คนจน พนักงานร้านทองดูถูก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้ทุกคนช็อกจนหยุดหายใจ คุณคิดว่าเขาเป็นคนธรรมดา แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนในร้านไปตลอดกาล อย่าพลาดบทเรียนชีวิตสุดลึกลับที่จะทำให้คุณคิดไม่ถึง แน่นอนนี่คือเรื่องราวที่คุณขอในรูปแบบเหมาะสำหรับการบรรยายเสียงโดยใช้จังหวะและการเว้นบรรทัดเพื่อสร้างความตื่นเต้น เศรษฐีผู้มั่งคั่งคนหนึ่งตัดสินใจปลอมตัวเป็นคนจน เขาใส่เสื้อผ้าขาดุ่งริ่งรองเท้าขาดและถือถุงผ้าธรรมดา เดินเข้าไปในร้านทองเล็กๆกลางตลาด พนักงานร้านทองมองเขาด้วยสายตาเย็นชา และพูดจาเหยียดหยามด้วยน้ำเสียงไม่เป็นมิตร คนอย่างคุณจะมาซื้อทองได้ยังไง เศรษฐียิ้มเพียงเล็กน้อย แต่ในใจเขากำลังวางแผนบางอย่าง เขาสัมผัสถึงความอบอ้าวของร้านความกลิ่นของทองเก่าและเสียงกระทบกันของเหรียญ เขาวางถุงผ้าลงบนเคาน์เตอร์ เปิดมันเผยให้เห็นก้อนทองคำแท่งขนาดใหญ่หลายก้อน พนักงานร้านทองอ้าปากค้าง ความตะลึงทำให้มือสั่นขาทรุดลงกับพื้น เศรษฐียื่นมือหยิบทองคำออกมาทีละก้อน และพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบ ทั้งหมดนี้ฉันตั้งใจนำมาซื้อทองจากร้านของคุณ ลูกค้ารอบร้านเริ่มมองมาที่เขาด้วยความตกใจ พนักงานไม่สามารถพูดอะไรได้ ทุกคำพูดที่เคยดูถูกตอนนี้กลับกลายเป็นความอับอาย เศรษฐียิ้มอีกครั้ง ความมั่งคั่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้เสื้อผ้าขาดขาดทำให้ทุกคนในร้านหยุดหายใจ พนักงานยืนแข็งด้วยความอับอาย ลูกค้าทุกคนต่างพากันซุบซิบและมองด้วยความไม่เชื่อ เศรษฐีวางทองคำลงบนเคาน์เตอร์อย่างมั่นใจ สายตาของเขาส่องประกายความลึกลับ เขาพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงหนักแน่น บางครั้งสิ่งที่คุณมองเพียงผิวเผินไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นจริง พนักงานร้านทองก้มหน้า พยายามซ่อนความละอาย แต่ทุกคนที่อยู่ในร้านรู้สึกถึงความตะลึงจนหยุดหายใจ บรรยากาศในร้านเต็มไปด้วยความเงียบที่ตึงเครียด ทุกคนรอคำพูดต่อไปของเศรษฐีด้วยใจจดจ่อเศรษฐียกมือขึ้นช้าๆ ทุกสายตาในร้านจับจ้องเขาอย่างไม่กระพริบ เขาเปิดถุงผ้าอีกครั้ง และหยิบออกมาเป็นบัตรทองคำสลักชื่อร้านของเขาเอง พนักงานร้านทองตะลึงเกือบหยุดหายใจ เขาเพิ่งเข้าใจว่าคนที่เขาดูถูกมาตลอดนั้นคือเจ้าของร้านทองที่เขาเคารพ เสียงของเขาแทบไม่ออก คุณคือเจ้าของร้านนี้จริงๆ เศรษฐีพยักหน้าอย่างสงบ แต่สายตาเย็นกลับทำให้ทุกคนขนลุก ฉันอยากให้คุณรู้ว่าการตัดสินคนจากภายนอกเป็นเรื่องอันตราย เขาวางบัตรทองคำลงบนเคาน์เตอร์ และบางครั้งคนที่คุณดูถูกที่สุดอาจเป็นคนที่จะสอนคุณบทเรียนที่ใหญ่ที่สุด ความเงียบในร้านหนักขึ้น ลูกค้าหลายคนก้าวถอยหลัง มือพนักงานสั่นไปหมด เขายืนตัวแข็งไม่กล้าพูดคำไหนออกมา เศรษฐียิ้มอีกครั้ง แล้วหันไปเดินออกจากร้าน ทุกก้าวย้ำถึงความลึกลับและอำนาจที่ซ่อนอยู่ เสียงกระดิ่งที่ประตูดังขึ้นครั้งสุดท้าย ทิ้งไว้เพียงความช็อกและความอับอายที่ฝังลึกในใจของทุกคน แต่พนักงานยังยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง ความรู้สึกผิดและความตกใจผสมกัน เขารู้ว่าวันนี้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล บรรยากาศในร้านเต็มไปด้วยความเงียบและความช็อก ลูกค้าหลายคนยังคงไม่กล้ากระพริบตา ทุกคนเรียนรู้บทเรียนที่เจ็บปวดและลึกซึ้ง ว่าอย่าตัดสินใครจากสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผิน เศรษฐีหายไปในฝูงชน เหลือเพียงความทรงจำที่น่าตกใจ และร้านทองที่เงียบสงัดหลังเหตุการณ์ ทุกคนยังคงพูดถึงเรื่องนี้เป็นวันต่อต่อมา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ความช็อกในวันนี้จะไม่ลืมง่ายๆ พนักงานร้านทองยังคงยืนนิ่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ มือของเขาสั่นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ สายตายังคงจดจ่อที่จุดที่เศรษฐีเคยยืน ลูกค้าบางคนพยายามถามเสียงเบา แต่คำพูดติดอยู่ในคอ ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว บรรยากาศในร้านเต็มไปด้วยความหนักอึ้ง กลิ่นทองคำยังคงอบอวล และเสียงเหรียญที่ตกในใจของทุกคนยังดังก้องอยู่ พนักงานก้มหน้าลง น้ำตาเริ่มไหลเงียบๆ ความละอายและความรู้สึกผิดผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เขาคิดถึงคำพูดของเศรษฐีซ้ำๆ ว่าอย่าตัดสินใครจากสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผิน และตอนนี้เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าความหยิ่งโสและความประมาทของเขาทำให้เขาเสียโอกาสและเกือบทำลายความเชื่อมั่นของตนเอง ลูกค้าบางคนเริ่มซุบซิบ แลกเปลี่ยนสายตาที่เต็มไปด้วยความช็อกและไม่อยากเชื่อ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อเศรษฐีออกมา ร้านทองที่เคยคึกคักกลับกลายเป็นความเงียบที่ตึงเครียด ทุกคนเรียนรู้บทเรียนสำคัญในความทรงจำของวันนี้ และพนักงานร้านทองรู้ดีว่า ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาสัญญากับตัวเอง ว่าจะไม่มองใครด้วยสายตาเหยียดหยามอีก ทุกครั้งที่คิดถึงเหตุการณ์วันนี้ หัวใจของเขาจะเตือนให้เขาถ่อมตนและเคารพทุกคนไม่ว่าใคร และแม้ว่าเศรษฐีจะจากไปแล้ว รอยความช็อกและบทเรียนที่เขาฝากไว้ จะยังคงอยู่ในร้านทองแห่งนี้ตลอดไปวันต่อมาร้านทองยังคงเงียบสงัด พนักงานทุกคนทำงานด้วยความระมัดระวัง แต่สายตาของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลูกค้าบางคนที่เคยมาซื้อทองต่างเล่าต่อกัน เรื่องเศรษฐีปลอมตัวเป็นคนจนและบทเรียนที่แสนเจ็บปวด เสียงซุบซิบกลายเป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนถึงความอับอายและความเคารพ พนักงานร้านทองยืนมองทองคำที่ยังคงวางอยู่บนเคาน์เตอร์ มือของเขาไม่สั่นอีกต่อไป แต่หัวใจยังเต้นแรงทุกครั้งที่คิดถึงเหตุการณ์นั้น เขาเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดและท่าที พูดจาด้วยความสุภาพต่อทุกคน ไม่มองใครด้วยสายตาเย็นชาและดูถูก แม้เวลาจะผ่านไปหลายวัน ความทรงจำของเศรษฐีและเหตุการณ์ช็อกในร้านทอง ยังคงฝังอยู่ในใจทุกคน และในบางครั้ง เมื่อเสียงกระดิ่งประตูดังขึ้น พนักงานจะเงยหน้าขึ้นทันที ด้วยความหวังเล็กๆว่า จะมีใครสักคนที่เข้ามาเพื่อสอนบทเรียนสำคัญอีกครั้ง ร้านทองแห่งนี้เปลี่ยนไป ไม่เพียงแต่ด้วยทองคำที่วางอยู่ แต่ด้วยบทเรียนล้ำค่าที่ไม่มีราคาใดจะเทียบได้ ความช็อกในวันนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับพนักงานและลูกค้าทุกคนทำให้พวกเขารู้จักความถ่อมตน และเรียนรู้ว่า ความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ภายใต้สิ่งที่เรามองไม่เห็น เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ร้านทองเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม ทุกคนที่เข้ามายังรู้สึกถึงความเคารพและความระมัดระวัง พนักงานร้านทองทำงานด้วยความตั้งใจมากขึ้น เขาจดจำบทเรียนจากเหตุการณ์นั้นทุกวัน และไม่เคยตัดสินใครเพียงจากเสื้อผ้าหรือรูปลักษณ์ ลูกค้าหลายคนเริ่มเล่าต่อเรื่องเศรษฐีปลอมตัว เป็นตำนานเล็กๆในตลาดทำให้ทุกคนระลึกถึงความถ่อมตนและการไม่ประมาท บางครั้งพนักงานมองออกไปนอกหน้าต่าง คิดถึงชายผู้เปลี่ยนชีวิตเขาในชั่วพริบตา ความรู้สึกผสมกันระหว่างความขอบคุณและความอับอายทำให้หัวใจของเขาอบอุ่นและหนักแน่นในเวลาเดียวกัน เขาเริ่มสอนเพื่อนร่วมงานและลูกน้องให้เข้าใจ ว่าบทเรียนที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทองคำหรือความมั่งคั่ง แต่คือการมองคนด้วยใจและไม่ตัดสินจากภายนอก ทุกเช้าก่อนเปิดร้าน เขาจะหยิบทองคำชิ้นเล็กขึ้นมาดู และยิ้มกับตัวเองเบาๆ เพราะเขารู้ว่า บทเรียนจากเศรษฐีผู้ลึกลับ จะอยู่กับเขาตลอดชีวิต และในใจลึกๆ เขารู้ว่าวันใดวันหนึ่ง เศรษฐีจะกลับมาอีกครั้ง เพื่อเตือนทุกคนให้ไม่ลืม ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพลวงตาวันหนึ่ง ขณะที่ร้านทองกำลังคึกคัก ประตูร้านดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกระดิ่งดังก้องทั่วร้าน ทุกคนชะงักและหันไปมอง ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาแต่งตัวเรียบง่ายเหมือนคนทั่วไป แต่สายตาของเขามีประกายเย็นและมั่นคง พนักงานร้านทองรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น เขาจำได้ทันที ชายคนนี้คือเศรษฐีผู้ลึกลับ เศรษฐียิ้มเล็กน้อย และวางถุงผ้าไว้บนเคาน์เตอร์ สายตาของเขาส่องไปทั่วร้าน เหมือนกำลังอ่านความคิดของทุกคน คุณทุกคนลืมบทเรียนไปแล้วหรือ เสียงของเขานิ่งและหนักแน่น ทุกคนในร้านเงียบสนิท ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำตอบ เศรษฐีค่อยๆเปิดถุงผ้า เผยให้เห็นทองคำและของมีค่าอีกหลายชิ้น เหมือนเป็นการเตือนใจครั้งใหม่ พนักงานร้านทองก้มหน้าลง หัวใจเต้นแรงและรู้สึกถึงความตึงเครียด ทุกสายตาในร้านจับจ้องเศรษฐี และทุกคนรู้ทันทีว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาอีกครั้งเศรษฐีวางทองคำลงบนเคาน์เตอร์อย่างช้าๆ ทุกเสียงในร้านเงียบสนิท แม้แต่ลมหายใจยังเหมือนหยุดชั่วขณะ เขาหันไปมองพนักงานร้านทองตรงๆ สายตาของเขาเจือด้วยความจริงจังและบทเรียนที่หนักแน่น วันนี้ฉันกลับมาเพื่อทดสอบความถ่อมตนของคุณอีกครั้ง พนักงานยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เขารู้สึกถึงแรงกดดันจากความมั่งคั่งและอำนาจที่ซ่อนอยู่ ลูกค้ารอบร้านเริ่มกระซิบกันเบาๆ ความตึงเครียดเหมือนหมอกหนาที่ปกคลุมทุกคน ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหวหรือพูดคำใด เศรษฐียกมือขึ้น และค่อยๆชี้ไปที่ทองคำบนเคาน์เตอร์ สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด เสียงของเขานิ่งแต่ทรงพลัง ทำให้ทุกคนในร้านสะดุ้ง พนักงานร้านทองค่อยๆก้มหน้าลง น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ เขารู้สึกถึงความผิดและความอับอายลึกๆ แต่ก็เต็มไปด้วยความเข้าใจและการตระหนัก เศรษฐียิ้มเพียงเล็กน้อย และพูดคำสุดท้ายอย่างช้าและชัดเจน จำไว้ การมองคนจากภายนอกอาจทำให้คุณเสียใจที่สุด ทุกคนในร้านหยุดหายใจ รับรู้ถึงความจริงที่ลึกซึ้งและไม่อาจปฏิเสธ และทุกสายตายังคงจับจ้องเศรษฐี รอคอยการเคลื่อนไหวต่อไปของเขาอย่างใจจดจ่อเศรษฐีเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาของเขามองไปรอบร้าน เหมือนมองทะลุหัวใจของทุกคน เขาหยิบทองคำขึ้นมาหนึ่งแท่ง และวางลงตรงหน้าพนักงานร้านทอง นี่คือโอกาสให้คุณเริ่มต้นใหม่ น้ำเสียงของเขาอ่อนลงเล็กน้อย แต่ยังเต็มไปด้วยอำนาจ พนักงานก้มหน้าลง หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด เขาไม่กล้าเอ่ยคำใด แต่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในตัวเอง เศรษฐีเดินไปยังประตูร้าน หันหลังกลับมามองทุกคนอีกครั้ง จำไว้ ความถ่อมตนและความเคารพผู้อื่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณมั่งคั่งจริงๆ เสียงกระดิ่งดังขึ้นอีกครั้ง ประกาศการจากไปของเขา แต่ความทรงจำของเศรษฐีและบทเรียนครั้งนี้ จะยังคงอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป ลูกค้าทุกคนเงียบสงัด พนักงานร้านทองก้มหน้า คิดถึงคำสอนที่ยิ่งใหญ่ และรู้ว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ร้านทองที่เคยคึกคัก กลับเต็มไปด้วยความเงียบและความเข้าใจ แต่หัวใจของทุกคนกลับเต็มไปด้วยความตระหนัก ว่าบทเรียนของเศรษฐีผู้ลึกลับ จะสอนพวกเขาไปตลอดชีวิตหลายวันผ่านไป เรื่องราวของเศรษฐีปลอมตัวกลายเป็นตำนานในตลาด ลูกค้าและชาวบ้านต่างพูดถึงเหตุการณ์นั้นด้วยความตะลึงและความเคารพ พนักงานร้านทองยังคงทำงานด้วยความระมัดระวัง แต่ในใจเต็มไปด้วยความมั่นคงและความถ่อมตน เขาไม่เคยมองใครต่ำหรือดูถูกอีก ทุกครั้งที่เห็นลูกค้าเขาจะยิ้มและพูดด้วยความสุภาพ บางครั้งเขายังหยิบทองคำขึ้นมาดู แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความโลภ แต่เป็นการเตือนใจตัวเอง ถึงบทเรียนที่เศรษฐีสอนให้รู้ ว่าความจริงและความเคารพเหนือกว่าความมั่งคั่งทั้งหมด ลูกค้าหลายคนกลับมาที่ร้าน และสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของพนักงาน พวกเขาเริ่มเชื่อใจและรู้สึกอบอุ่น เพราะบรรยากาศในร้านเปลี่ยนไป เต็มไปด้วยความเคารพและความจริงใจ แม้ว่าเศรษฐีจะไม่กลับมาอีก แต่เงาของเขายังคงอยู่ ในสายตาในใจของทุกคน เป็นบทเรียนที่ชัดเจนและทรงพลัง ทำให้ร้านทองแห่งนี้ กลายเป็นสถานที่ที่คนไม่เพียงแต่ซื้อทอง แต่ยังเรียนรู้ความถ่อมตนและคุณค่าของใจมนุษย์เวลาผ่านไปหลายเดือน ร้านทองเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น ไม่ใช่เพราะทองคำที่ขายแต่เพราะเรื่องราวของเศรษฐีปลอมตัว ผู้คนต่างพูดถึงบทเรียนของเขาและพฤติกรรมเปลี่ยนไปของพนักงาน พนักงานร้านทองกลายเป็นคนที่ถูกเคารพ ลูกค้ามาเยี่ยมไม่เพียงเพื่อซื้อทอง แต่เพื่อฟังคำพูดและเรียนรู้จากเขา เขาเริ่มแบ่งปันเรื่องราวและเตือนใจผู้คน ว่าการตัดสินคนจากภายนอกนั้นอันตรายเพียงใด แม้ในใจเขาเอง ทุกครั้งที่นึกถึงเศรษฐี ก็ยังรู้สึกถึงแรงกดดันและความอ่อนน้อม สิ่งนั้นทำให้เขารู้จักตัวเองมากขึ้น และอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกการกระทำ บางครั้งเขามองไปยังถนนและตลาดรอบร้าน คิดถึงชายผู้เปลี่ยนชีวิตเขาในวันนั้น รอยยิ้มและสายตาของเศรษฐียังคงชัดเจน เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความถ่อมตนและความเคารพผู้อื่น คือสมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิต ร้านทองแห่งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงร้านทองอีกต่อไป แต่กลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนเรียนรู้ ถึงคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์ และบทเรียนล้ำค่าที่เศรษฐีผู้ลึกลับฝากไว้ วันหนึ่งในช่วงเช้าตรู่ พนักงานร้านทองกำลังเช็ดทองคำบนเคาน์เตอร์ สายตาของเขาจับจ้องแสงสะท้อนของทองคำ แต่ความคิดของเขาอยู่กับบทเรียนของเศรษฐี ทันใดนั้นประตูร้านดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกระดิ่งก้องเหมือนครั้งก่อน พนักงานชะงัก หัวใจเต้นแรงเหมือนทุกครั้งที่คิดถึงเศรษฐี ชายคนหนึ่งก้าวเข้ามา เขาแต่งตัวเรียบง่ายแต่สายตามีประกายลึกลับ ทุกคนในร้านหยุดหายใจ และพนักงานร้านทองรู้ทันที ว่าเขากลับมาอีกครั้ง เศรษฐียิ้มเล็กน้อย วางมือบนเคาน์เตอร์อย่างมั่นคง วันนี้ฉันมาดูว่าบทเรียนครั้งก่อน ได้ฝังลึกในใจของพวกคุณหรือยัง น้ำเสียงของเขานิ่งแต่ทรงพลัง ทำให้ทุกคนในร้านรู้สึกถึงแรงกดดัน พนักงานร้านทองก้มหน้าลง เขารู้สึกถึงความอ่อนน้อมและความเคารพที่ลึกซึ้ง ทุกคำพูดและทุกการกระทำของเขา สะท้อนให้เศรษฐีเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง เศรษฐียกมือขึ้นช้าๆ และชี้ไปที่ลูกค้ารอบร้าน บทเรียนไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อคุณคนเดียว แต่เพื่อทุกคนที่เข้ามาในร้านนี้ ลูกค้าหลายคนก้มหน้าลงด้วยความเคารพ ทุกคนตระหนักได้ทันทีว่า เรื่องราวของเศรษฐีผู้ลึกลับ ยังคงมีอิทธิพลต่อชีวิตพวกเขา และบทเรียนครั้งนี้ จะยังคงอยู่ต่อไปตลอดชีวิตเศรษฐีถอนหายใจเบาๆ สายตาของเขามองไปรอบร้าน เห็นทั้งพนักงานและลูกค้าที่เปลี่ยนไป เขารู้ว่าบทเรียนของเขาได้ฝังลึกในใจทุกคนแล้ว เขาค่อยๆยิ้มอย่างสงบ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น ความถ่อมตนความเคารพและการมองคนจากหัวใจ สิ่งเหล่านี้มีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลก พนักงานร้านทองก้มหน้าลง หัวใจเต็มไปด้วยความขอบคุณและความเข้าใจ เขารู้ว่าชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีก และบทเรียนนี้จะสอนเขาตลอดไป เศรษฐีค่อยๆหมุนตัว และเดินออกจากร้านทอง ทุกก้าวของเขาช้าและมั่นคง แต่เต็มไปด้วยอำนาจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเรียบง่าย เสียงกระดิ่งดังขึ้นครั้งสุดท้าย ประกาศการจากไปของเศรษฐี ลูกค้าทุกคนยังคงเงียบสงัด แต่สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ร้านทองกลับมาเป็นปกติ แต่หัวใจของทุกคนเปลี่ยนไป ความช็อกและบทเรียนจากเศรษฐี กลายเป็นสมบัติที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย พนักงานร้านทองยืนมองออกไปนอกหน้าต่าง คิดถึงชายผู้สอนบทเรียนครั้งสำคัญ และสัญญากับตัวเองว่า เขาจะไม่ลืมความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพลวงตา และจะนำบทเรียนนี้ไปใช้ในทุกการกระทำตลอดชีวิตเวลาผ่านไปหลายเดือน เรื่องราวของเศรษฐีผู้ลึกลับกลายเป็นบทเรียนเล่าขานในตลาด ลูกค้าหลายคนเดินเข้าร้านทองไม่เพียงเพื่อซื้อทอง แต่เพื่อเรียนรู้ความถ่อมตนและความเคารพจากพนักงาน พนักงานร้านทองยังคงทำงานด้วยความตั้งใจ เขาไม่เพียงแค่ขายทองคำแต่ยังสอนบทเรียนชีวิตให้กับทุกคน ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความจริงใจ ทุกการกระทำสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงภายในตัวเขา บางครั้งเขายังนึกถึงเศรษฐีผู้ลึกลับ รอยยิ้มและสายตาของเขายังคงชัดเจน เป็นเครื่องเตือนใจว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ทองคำแต่คือการมีใจถ่อมตนและเคารพผู้อื่น ลูกค้าหลายคนเริ่มส่งต่อเรื่องราวนี้ ทำให้ร้านทองแห่งนี้กลายเป็นสถานที่พิเศษ ที่คนทุกคนไม่เพียงได้ทองคำแต่ยังได้บทเรียนชีวิต และทุกครั้งที่ประตูร้านดังขึ้น พนักงานจะยิ้มอย่างสงบ รู้ว่าบทเรียนของเศรษฐี ยังคงอยู่กับทุกคนที่ผ่านเข้ามา และสอนให้โลกนี้นุ่มนวลขึ้นด้วยความเคารพและความถ่อมตนฤดูกาลเปลี่ยนไป ตลาดคึกคักขึ้นเรื่อยๆ แต่ร้านทองแห่งนี้ยังคงสงบและเต็มไปด้วยความเคารพ พนักงานยังคงทำงานอย่างตั้งใจ เขาไม่มองใครด้วยสายตาเย็นชาอีกต่อไป ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาเขาจะยิ้มและพูดจาด้วยความสุภาพ เหมือนบทเรียนของเศรษฐีฝังอยู่ในทุกการกระทำ บางครั้งเขายืนมองทองคำบนเคาน์เตอร์ แต่ครั้งนี้เขามองด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความโลภ เขาเรียนรู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง คือความถ่อมตนความเคารพและการเห็นคุณค่าของผู้อื่น เรื่องราวของเศรษฐีถูกเล่าขานต่อกัน ลูกค้าบางคนกลับมาพร้อมรอยยิ้มและความเคารพ พวกเขาไม่เพียงซื้อทอง แต่ยังเรียนรู้บทเรียนชีวิตที่สำคัญ พนักงานรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นคง ทุกคำสอนของเศรษฐียังคงอยู่ และเขาสัญญากับตัวเองว่า จะนำบทเรียนนี้ไปใช้ในทุกวันที่เหลือของชีวิต ร้านทองแห่งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงร้านทองอีกต่อไป แต่เป็นสถานที่แห่งความรู้ใจ ที่ผู้คนทุกคนได้เรียนรู้คุณค่าของชีวิต และทุกครั้งที่ประตูร้านเปิด พนักงานจะยิ้มอย่างสงบ รู้ว่าโลกใบนี้ดีขึ้นเพราะบทเรียนจากเศรษฐีผู้ลึกลับ หลายปีผ่านไป ร้านทองยังคงเปิดทำการเหมือนเดิม แต่เรื่องราวของเศรษฐีผู้ลึกลับกลายเป็นบทเรียนที่ไม่เคยจางหาย พนักงานร้านทองเติบโตขึ้นทั้งในอาชีพและในใจ เขาสอนลูกน้องและคนรุ่นใหม่ให้เคารพทุกคน ไม่ตัดสินจากภายนอก และใช้ชีวิตด้วยความถ่อมตน ลูกค้าหลายคนกลับมาพร้อมรอยยิ้มและความเชื่อใจ พวกเขาเล่าต่อเรื่องราวของเศรษฐีให้คนอื่นฟัง และร้านทองแห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของบทเรียนชีวิต มากกว่าการเป็นเพียงร้านทอง บางครั้งพนักงานมองออกไปนอกหน้าต่าง นึกถึงชายผู้เปลี่ยนชีวิตเขาในวันนั้น รอยยิ้มและสายตาของเศรษฐียังคงชัดเจน เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความจริงและความเคารพ คือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต และแม้ว่าเศรษฐีจะไม่กลับมาอีก สิ่งที่เขาฝากไว้ จะอยู่ในใจของทุกคน สอนให้พวกเขาเป็นคนที่ดีกว่า และทำให้โลกนี้อบอุ่นขึ้นด้วยความถ่อมตนและความเคารพเวลาผ่านไปหลายสิบปี ร้านทองแห่งนี้ยังคงเปิดทำการ เรื่องราวของเศรษฐียังคงถูกเล่าต่อกัน จากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นตำนานที่ทุกคนในตลาดรู้จัก พนักงานร้านทองคนเดิม ตอนนี้แก่เต็มที แต่หัวใจยังคงอบอุ่นและถ่อมตน เขายังคงสอนลูกหลานและพนักงานรุ่นใหม่ ให้เคารพทุกคนไม่ว่าใคร และอย่าตัดสินคนจากภายนอก บางครั้งเขาหยุดมองทองคำบนเคาน์เตอร์ แต่คราวนี้สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสงบ เพราะเขารู้แล้วว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทองคำแต่คือความจริงใจความเคารพ และบทเรียนชีวิตที่เศรษฐีผู้ลึกลับมอบให้ ผู้คนที่เข้ามาในร้าน ยังคงได้เรียนรู้บทเรียนเดียวกัน และเรื่องราวของชายผู้เปลี่ยนชีวิตหลายคน จะไม่สูญหายไปตามกาลเวลา ร้านทองแห่งนี้จึงไม่ใช่เพียงสถานที่ซื้อขายทอง แต่เป็นสถานที่แห่งความรู้ใจ ที่สอนให้คนทุกคนเข้าใจคุณค่าของชีวิต และรับรู้ว่าบทเรียนของเศรษฐีผู้ลึกลับ จะคงอยู่ตลอดไป ในหัวใจของผู้ที่พร้อมจะเรียนรู้ วันหนึ่งในยามเย็น แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านหน้าต่างร้านทอง ทองคำสะท้อนแสงระยิบระยับ แต่พนักงานคนเดิมไม่ได้มองเพียงความมั่งคั่ง เขายืนมองไปรอบร้าน เห็นลูกค้าเก่าและใหม่ที่เข้ามาด้วยรอยยิ้ม ทุกสายตาสื่อถึงความเคารพและความเข้าใจ บทเรียนของเศรษฐียังคงมีชีวิตอยู่ในทุกคำพูด และทุกการกระทำ พนักงานหยุดมือจากการจัดเรียงทอง ยิ้มอย่างสงบ หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความพอใจ เขารู้แล้วว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ทองคำแต่คือการเห็นคุณค่าในใจคนอื่น ก่อนที่ประตูร้านจะปิดลงในยามเย็น เขากระซิบบอกตัวเองเบาๆ ว่าบทเรียนของเศรษฐีจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต และในความเงียบสงบของร้านทอง เรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยความสงบ แต่บทเรียนความเคารพและความถ่อมตน จะยังคงเป็นสมบัติที่ไม่มีวันจางหาย สอนใจทุกคนที่ผ่านเข้ามาในร้านทองแห่งนี้ ร้านทองแห่งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ซื้อขายทองอีกต่อไป แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของคุณค่าแท้จริงในชีวิต ที่ทุกคนสามารถเรียนรู้และเก็บไว้ในใจตลอดกาล